สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวยกมีโอกาสได้มาเยี่ยมชม ฟาร์มครับ ฟาร์ม ผัก ปลูกบ่ได้ใส่ดินครับ มื้อนี้โอกาสดีครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมเดี๋ยวพาพี่น้องมา พ้อกับเจ้าของสวนผักก่อนครับ ครับนี่ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอแนะนำตัวหนะครับผม
ค่ะ <laughs> เนี่ยล่ะ อันนี้ก็สวนผักอาคินฟาร์มนะคะตั้งอยู่บ้านตำแยค่ะ ตำบลม่วง30อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลค่ะ อันนี้ก็ปลูกมาบ่โดนดอกค่ะเพิ่งปลูกมา3 เดือน
เขาเอิ้นปลูกจังไดครับแบบนี้ครับ
เขาเรียกแบบปลูกผักแบบ hydroponics ค่ะ ปลูกผักในน้ำ
ปลูกภายในน้ำ
แม่นค่ะ อันนี้จะเป็นระบบน้ำนิ่ง มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือระบบน้ำวน คือเขาจะใส่น้ำวน
อ๋อ
ขึ้นมาเลี้ยงเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าหนูเลือกใส่เป็นระบบน้ำนิ่ง
แต่ อ๋อใส่น้ำอย่างเดียวใส่ดินบ่
บ่มีดินเลยค่ะ ข้างในจะเป็นน้ำล้วนๆเลยค่ะข้างใน
ขอเบิ่งหนะครับโอ้เป็นน้ำล้วนๆเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ เขาก็จะกิน น้ำปุ๋ยในรังนี้เลยค่ะ
ผักที่เขาปลูกมีอย่างแน่ครับผม
จะเป็นพวกผักสลัดค่ะ ตัวนี้จะเป็นผัก mini cos
อัน ไหนครับ mini cos ครับ
green cos ค่ะอันจะเป็น mini cos ค่ะ
อันไหนครับมินิอย่างไรครับ
อันจะเป็น green cos
ครับ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น butterhead แล้วก็ฟินเลย์ค่ะกับพวก green oak red oak ค่ะ จะมีแค่นี้ในสวน อาจจะมีพวกผักสลัดหอมผักกาดหอมเสริมมาแหน่ค่ะ แต่ว่าผักไทยยังบ่ทันได้เฮ็ด อันนี้มันนอกน้ำ
ก่อนเฮาสิได้มาปลูกเฮาได้ศึกษามาจั่งไสครับที่ได้มาปลูกครับ
ก็ศึกษาจาก YouTube ค่ะ
อ๋อ
ส่วนตัวแล้วก็บ่ได้จบด้านนี้มาก็จบบริหาร <laughs> จบบริหารแต่ว่า
อ๋อ
เห็นคนเอาลงใน YouTube แล้วสนใจนะค่ะก็เลยอยากลองปลูกเบิ่งก็ปลูกมา3 เดือนก็เริ่มต้นตอน30ลังค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้า200ลังแล้วกำลังขยายข้างหลังไปอีกค่ะ
30ลังนี่เฮาลงทุนหลายบ่ครับ
ลงทุนไปประมาณคันรวมแต่แค่อุปกรณ์การปลูกก็ประมาณ1,000 2,000เองค่ะ แต่ว่าจะไปกับพวกนั่นนี่แหน่ก็หลายบาทอยู่ค่ะ ถ้าเรา
เริ่มต้นนี่ครับเฮาต้องเตรียมหยังครับนี่ของเฮานี่
เริ่มต้นเราต้องศึกษาก่อนค่ะ เราต้องศึกษาว่าต้องเฮ็ดแบบใดต้องปลูกแบบใดต้องมีอุปกรณ์หยังแหน่ คันเราคิดว่าเราศึกษาเริ่มพอเข้าใจแล้วเราก็ไปซื้ออุปกรณ์การปลูกมาค่ะ
โรงเรือนนี่ครับเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาโรงเรือนยังจังสิกองโฟมจังซี่เฮากองโฟมจังซี่มันเฮ็ดจังไดครับขนาดเท่าใดของเฮาเฮ็ด
ขนาดอันนี้เขาจะเป็นรังกุ้งค่ะขนาดบรรจุน้ำได้24ลิตร
อ๋อ
มันจะพอดี พอดีกับการปลูกสิบ่ใหญ่ไปสิบ่น้อยไป
ขนาด บรรจุน้ำได้24ลิตร
แม่นค่ะ
แล้วความกว้างความยาวเลยครับ
ความกว้างความยาวนี่ก็จำบ่ได้คือกันค่ะลืม
ประมาณ60เซนเนาะแล้วก็
ประมาณนี้แหละค่ะ
30 60 40
แม่นค่ะ ประมาณ60 40ประมาณ 30สูงก็สิประมาณ
อ๋อ60 40
10 10 15นี่ล่ะค่ะ
กล้องนี่เขาปลูกได้จักต้นครับ
8ต้นค่ะแล้วแต่ตระกูลผัก แต่ว่าคันเป็น mini cos ผักทรงยืนๆต้นสิปลูก8ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผักพุ่มใหญ่คือจั่งข้างหลังอะจะเป็น green oak red oak เขาจะเป็นผักพุ่มใหญ่ เราต้องใช้ประมาณ6ต้น เพราะว่าเขาต้องการพื้นที่ในการปลูก เพราะเขาต้องขยายเป็นพุ่มใหญ่กว่าเก่าน่ะค่ะ
เริ่มแรกนี่เขาเริ่มต้น 2-3 พันนี่เขา เวลาเขาใช้เวลา2-3 เดือนมันบ่ครับในการ ในการ ปลูกจังซี่
แม่นค่ะ รอบคัน
รอบเก็บไหมครับรอบ
รอบเก็บประมาณอายุเก็บผักประมาณ38ถึง45มื้อค่ะ จะเริ่มนับอายุผักในช่วงเราเพาะลงฟองน้ำมื้อแรกก็จะเป็นมื้อที่หนึ่งค่ะก็นับมาเลย แต่ว่าในฟาร์มเราจะเก็บช่วงประมาณ40ค่ะ40มื้อบ่เกิน45มื้อค่ะจะพอดีกิน
แต่ ผักของเฮาทุกชนิดนี่ประมาณไล่เลี่ยกันมั้งครับที่เก็บมันครับ
ได้เลยค่ะหนูจะเว้นเพาะผักอาทิตย์หนึ่งนี่รุ่นใหญ่นี่สิออกประมาณมื้ออื่นก็เบิดรุ่นแล้วก็จะเก็บเบิดแล้วก็ รุ่นนี้อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะรุ่นนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเก็บ เป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะคะเริ่มเก็บ
แล้ว เวลาเฮาเก็บแล้วเฮามีจะเฮาได้เฮาเพาะเองหรือว่าเฮาได้สั่งพันธุ์เขามาครับในการ
เฮ็ดเองเบิดเลยค่ะแค่เราสั่งแค่เมล็ดพันธุ์เขามาเอามาเพาะเอง
เฮ็ดเอง อ๋อ
เพาะแล้วก็ให้เขาเป็นต้นกล้าพอต้นกล้าใหญ่เราก็เอาลงมาปลูกค่ะจะเป็น
แบบ
ฝั่งนั้นค่ะที่เพาะไว้
ได้ครับเป็นต้นกล้าครับพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อยครับ
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเพาะอันนี้ต้นกล้าอายุประมาณ8มื้อค่ะที่เพาะไว้
อันใดครับ 8 มื้อนี่ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้มีผักอย่างไรครับนี่
อันนี้จะเป็น mini cos ค่ะ green cos green oak อันนี้จะเป็นกวางตุ้งค่ะ
อันนี้กวางตุ้งครับ
แม่นค่ะอันจะเป็นกวางตุ้ง
อันนี้เลยครับสียังสีครับ
อันจะเป็นผักอันนี้จะเป็น butterhead ม่วงค่ะ red butterhead butterhead แดงอันนี้จะเป็น butterhead ค่ะตัวนี้พออันนี้ประมาณ7มื้อแล้วเราก็จะเอามาขึ้น
อันนี้7 มื้ออันนี้จักมื้อครับนี่
อันนี้ประมาณ15มื้อค่ะ
อันนี้15 มื้อขึ้นเป็นแบบนี้แล้ว
แม่นค่ะอันนี้มาอนุบาลไว้พอหยังว่าติ
อันนี้อากาศบาลโดยว่าใส่ดินอย่างเดียวใส่น้ำอย่างเดียว
แม่นค่ะ น้ำคือการเลี้ยงน้ำเพราะแต่น้อยค่ะอนุบาลไว้เพราะว่ากล่องปลูกยังบ่ว่างตามจริงประมาณอีกประมาณ2-3มื้อหนูก็เอาลงปลูกเลยนะคะอันนี้กล่องปลูกบ่ว่างก็เลยอนุบาลไว้ก่อนถ้ารุ่นปีใหม่แล้วก็สิลงปลูกใหม่เบิดรอบเลย
อันนี้เดี๋ยวครับจักรอบจักมือนะครับนี่จักมือ
อันนี้จะเป็นประมาณ20มื้อค่ะ
20 มื้อ
ค่ะประมาณ20วัน ช่วง
เป็นผักชนิดเดียวกันไหมครับนี่
แม่นค่ะแถวนี้คือ mini cos อันนี้มันก็คือ green cos ค่ะ ช่วงนี้เหมือนจะน้อยเหมือนจะบ่ค่อยใหญ่แต่ว่าคันหลัง30มื้อไปเขาจะใหญ่ไว
อันนี้20อันนี้นะครับ
แม่นค่ะอันนี้31มื้อค่ะ
อันนี้31อันนี้นะครับ
แม่นอันนี้30มื้อหมดเลยค่ะแถวนี้
30 มื้อหมดเลยเนาะ
แม่นเพราะว่า
อันนี้พร้อมเก็บบ่
ยังค่ะอีกประมาณ อาทิตย์กว่าๆค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปเขาจะใหญ่ไวใหญ่ไวแรงค่ะใหญ่เร็ว โตเร็ว ช่วงนี้ยังเล็กๆอยู่แต่ว่าหลังจากนี้ไปเขาจะโตไวกว่าเดิม
ขนาดใดที่เฮาพอเก็บขายครับ
นี่เลยค่ะเขาเก็บขาย อันนี้ก็เก็บขายไปเนี่ยแล้วค่ะหมู่บ้าน
อ๋อ
อันนี้เริ่มเก็บขายแล้ว
อันนี้คือเก็บขาย
แม่นค่ะ ตอนนี้เก็บขายแล้วแต่ว่าถ้าก็จองเบิดแล้วค่ะม่วนนี้ม่วนปีใหม่
อันนี้คนจองหมดเลยบ่ครับนี่
จองเบิดทั้งฟาร์มรุ่นใหญ่เก็บจองเบิดแล้วค่ะรุ่นปีใหม่
จองหมดแล้ว
แม่นค่ะ
แสดงว่า
จองหมดแล้วผลตอบรับดีอยู่ค่ะ
ผลตอบรับดีเฮาสิได้มีโอกาสขยายฟาร์มไปบ่ครับตอนนี้ครับ
แม่น คิดว่าสิมีโอกาสขยายอยู่ค่ะต้องเบิ่งผลตอบรับตอนช่วงหลังปีใหม่ไปก่อน
ตอนนี้คือออเดอร์เฮานี่เพียบเลยครับ
แม่นค่ะ <laughs> ตอนนี้บ่พอขาย
คือบ่พอเลยบ่ครับบ่พอขายเลย
บ่พอขายเลยค่ะ ค่ะบ่พอขายเลย
โอ้
ก็ต้องศึกษาไปอีกค่ะเพราะว่าหนูก็มือใหม่คือกัน
แสดงว่าเฮาประสบผลสำเร็จแม่นบ่ครับในการเฮ็ดสวน ปลูกผัก hydroponics นี่แม่นบ่ผมเอิ้นถูกบ่นี่
กับ <chuckles> แม่นค่ะผัก hydroponics ก็บ่ถือว่าประสบความสำเร็จแต่ก็ว่า
เออ
พอไปได้ต่อค่ะค่ะพอไปได้ต่อเพราะว่าก็ต้องศึกษาเพราะว่า ช่วงนี้มันหน้าหนาวผักมันปลูกง่ายนะค่ะต้องไปเบิ่งช่วงหน้าฝนหน้าร้อนอีกเบิ่งก็ว่าผักเรามีปัญหาหยังบ่ต้องแก้ไขแบบใดน่ะค่ะก็ต้องศึกษาเอาอีก
แล้วนอกจากใส่น้ำแล้วเฮาใส่แนวอื่นบ่ครับในการดูแลรักษาเขาครับนี่มียามีหยังบ่มีแบบ ของหยังบ่ที่เฮาใส่รักษาของพวกนี่บ่ให้แมงกินจังซี่ไหมครับ
ก็มีแค่ ในสวนจะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ จะฉีดบริเวณรอบๆกล่องรอบๆรอบๆรอบๆสวนน่ะค่ะอาทิตย์ละเทื่อ
อ๋ออาทิตย์ละเทื่อครับ
แต่ว่าที่ปลูก ค่ะที่ปลูกมาก็บ่ค่อยเจอหนอนหนักปานใดก็อาจจะมีแหน่ส่วนน้อยค่ะ เดี๋ยวสิหาเบิ่งค่ะสิได้ถูกหนอนกิน จะเป็นต้นนี้ค่ะ
ครับโอ้นี่บ่
ก็ ก็อาจจะมีแหน่ค่ะแต่ว่าก็ส่วนน้อยยามขายก็จะเด็ดทิ้งค่ะ
แสดงว่าหากของเฮานี่หากินเก่งนี่เนาะหากยาวๆนี่
แม่นค่ะอันนี้ มันอากาศดี
เฮาได้ใส่น้ำแนวอื่นบ่นอกจากน้ำเฮานี่เฮาผสมแนวอื่นบ่น้ำธรรมดา น้ำของเฮาน้
เราจะใส่เป็นน้ำเปล่า
ำเปล่า
น้ำเปล่าผสมกับปุ๋ยเขาจะเอิ้นปุ๋ย A กับปุ๋ย B ค่ะเขาจะผสมลงตอนปลูกครั้งเดียวแค่นั้นก็บ่มีหยังลงไปอีกก็บ่ได้เติมหยังอีกช่วงกะว่า30มื้อ
ปุ๋ยเอก
คันเกิดน้ำเขาลดเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะท่าเก็บ
เฮาต้องมันเบิ่งบ่ครับว่ามันลดส่ำใดบ่ครับ
แค่นั้นค่ะ บ่ค่ะจะเบิ่งช่วงประมาณ30มื้อหลัง30มื้อก็ต้องมาเช็กว่าน้ำมันลดตอนใดนะคะคันลดก็เติมคันบ่ลดก็เอาไว้ก่อนนะคะ
อื
แต่ว่าผักน้อยๆจั่งซี้เขาบ่ค่อยกินเก่งปานใดแต่ว่าคันผักใหญ่ๆน่ะ
ม
เติมไปแล้วประมาณ3เทื่อค่ะตั้งแต่30 มื้อมา
แบบใดนี่บ่อันนี้
แม่นค่ะ
ผักเอ้ยผักอย่างนะครับเนาะ
Green Cos ค่ะ
กินคอดบ่
อันนี้เขาจะผักใหญ่ค่ะเขาใหญ่เขาจะกินน้ำดีค่ะ
อื ม
อันนี้ดึงออกอันค่ะเขาจะใหญ่
แสดงว่าผล ตอบรับดี อันนี้จองไว้แล้วบ่ครับนี่จองไว้เลยบ่
ก็ถือว่า จองเบิดแล้วค่ะทั้งสวน
คืออิโนอิเนมาขอซื้อต้นสองต้นได้กินบ่
ก็น่าจะได้อยู่ค่ะก็จะแบ่งกันให้
เออ อัน ผักอันไหนที่แบบ ราคาดีที่สุดได้นี่
ราคาเดียวเบิดเลยค่ะ
ราคาเดียว
ราคาเดียวกันทั้งสวนเลยแล้วก็
เขาขายเป็นต้นหรือว่าเขาขายเป็นกิโล
เป็นกิโลค่ะกิโลละ100ก็ครึ่งโล50แต่ว่าคันแม่ค้าขายส่งเราก็ลดราคาลงอีกให้แม่ค้าตลาดนะคะ
แสดงว่าเขามีทั้งแม่ค้าขาจรทั้งแม่ค้าตลาดนัดเนาะครับ
แม่นค่ะแม่ค้าตลาดก็มีแล้วก็ลูกค้าประจำลูกค้า จรก็มีค่ะเพิ่นเอาไปกินแหน่เอาไปขายต่อแหน่ก็มีค่ะ
อันนี้กิโลละ100เบิดเลยเห็นป่ะครับ
เบิดเลยค่ะแล้วก็ทั้งปีทุกฤดูโลละ100หมดเลย
ทุกปีทุกฤดู100เบิดเลยแล้วก็มีออเดอร์ตลอดมาครับ
แม่นค่ะ 100 เบิดเลย มีเอาเลยตลอดค่ะแล้วก็บ่พอขายตลอดเลยที่ตั้งปลูกมา ต้องเบิ่งไปเรื่อยค่ะว่าสิ ผลตอบรับดีบ่
ก็แสดงว่าผลตอบรับดี
แม่นค่ะก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเกินคาดค่ะ
เอาคิดจังไหนจังไหนมาปลูกเนี่ยครับขอทำนี่อ่ะ
ก็เห็นตามเฟซตาม TikTok เห็นเพิ่นปลูกกันก็เลยอยากลองเบิ่งเพราะว่าแถวบ้านก็ยังบ่เห็นมีนะค่ะ ก็เลยอยากลองเบิ่ง ก็เลยลองเฮ็ดรอบแรกก็บ่ค่อยงามหรอกค่ะปลูกสองรอบแรก ก็ยังบ่เก่งยังบ่รู้วิธีการเฮ็ดปานใดก็ยังบ่งามผักสิบ่ใหญ่ปานนี้ค่ะเขาจะ รากบ่สวยรากจะอยากรากจะดำรากจะเน่าค่ะแต่ว่าตัวนี้ปลูกมาก็ถือว่าราก เขาโอเคอยู่ค่ะ
เขาออกมาครั้งแรกเขาประสบผลสำเร็จบ่ เขาต้องมีการแก้ไขบ่คือมีแบบมีนั่นบ่
คันผสมผลสำเร็จแต่แรกนึกว่ามันไปต่อบ่ได้มันจะเหมือนว่ามันจะบ่รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหา
พัก อ๋อแสดงว่าครั้งแรกเขาก็ต้องกู้กะอันบ่
แม่นค่ะกุกกะผักบ่งามเลยค่ะเว้าเลยว่าบ่งามบ่งามแล้วอยากอายขายพร้อมค่ะ
อืม
รากเขานี่สิบ่ขาวแบบนี้เดะค่ะตอนเอามา
ครับ
รากเขาสิเหลืองเหลืองดำแบบน้ำก็สกปรกค่ะเพราะว่า
แต่ตอนนี้เขารู้วิธีแก้ไขแล้วบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
รู้วิธีแก้ไขแล้วก็
อันนั้นมันคือเป็นสีแดงๆครับน้ำนี่เป็นจั่งใด
เป็นปุ๋ยเขาค่ะ
เป็นปุ๋ยบ่ครับ
แม่นค่ะสีแดงคือปุ๋ย A เขาจะเป็นแดงแล้วก็จะมีปุ๋ย B ตัวหนึ่งจะเป็นออกสีเขียวๆอ่อนๆค่ะปุ๋ยเขาก็ใช้แค่รอบเดียวคือตอนปลูก
อืม
ก็คือจบค่ะ
อืม ถ้ามีพี่น้องเนี่ยครับอยากเข้ามาเบิ่งหรือว่ามาศึกษาดูงานนี่ได้บ่
เข้ามาได้ค่ะเข้ามาได้เข้ามาชมฟรีค่ะแล้วก็ ยินดีให้คำปรึกษาก็ยังบ่เก่งปานใดดอกค่ะก็ให้ความรู้เท่าที่เจ้าของรู้มานั่นล่ะค่ะ
อ่า ขอเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
เบอร์โทรก็095ค่ะ1963450นะคะชื่อฟาร์มว่าอคินฟาร์มค่ะบ้านตำแย
เอากินฟาร์มครับโอ้ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ